Ticker แบบไหนที่หุ้นจะขึ้น Bid Offer เป็นยังไงที่พร้อมจะไปต่อ มาเรียนรู้พร้อมกันในช่อง DEEN SCALPER นะครับ PRAPAT นะฮะ หนึ่งจุดศูนย์หนึ่ง หนึ่งจุดศูนย์หนึ่ง ยันไปแล้วนะครับ หนึ่งจุดศูนย์สอง จะผ่านได้ไหมฮะ PRAPAT PRAPAT นะครับ แนวต้าน หนึ่งจุดศูนย์สอง นะฮะ แนวต้าน หนึ่งจุดศูนย์สอง มีการเท หนึ่งจุดศูนย์หนึ่ง แต่ไม่ลงนะครับ มีการเท หนึ่งจุดศูนย์หนึ่ง แต่ไม่ลง ตอนนี้ สี่โมงสิบแปดนาทีนะฮะ เหลืออีก สิบสอง นาที เรามาดูกันนะครับ PRAPAT ไปแล้วฮะ หนึ่งจุดศูนย์สอง ไปแล้ว หนึ่งจุดศูนย์สอง ไปแล้วครับ หนึ่งจุดศูนย์สาม ไปแล้วฮะ ไปแล้วยันด้วยนะครับ หนึ่งจุดศูนย์สี่ ว่ายังไงฮะ หนึ่งจุดศูนย์สี่ ศูนย์สาม ศูนย์สาม ไม่ไหวนะครับ หนึ่งจุดศูนย์สาม โดนตบนะฮะ มาดูกันนะครับ ศูนย์สอง โดนตบอีกไหม ศูนย์สามตบแต่ไม่ลงนะครับ ศูนย์สองโดนตบแต่ไม่ลง ศูนย์สองโดนตบแต่ไม่ลงนะครับ ศูนย์สามจะว่ายังไงฮะ อีกสิบนาทีตลาดปิดนะครับ จริงเอาไว้ห่อได้นะฮะ ถ้าโดนตบไม่เยอะ โอ้โห ตบ หนึ่งจุดศูนย์สอง ลงมาแล้วครับ หนึ่งจุดศูนย์สอง มาอยู่ offer แล้วฮะ ศูนย์สอง เติม offer นะครับ ศูนย์หนึ่ง อ๋อ ไม่มีใครเล่นด้วยนะครับ อาการอย่างนี้ อาการอย่างนี้ไม่มีใครเล่นด้วย เขาไปเล่น ไอ พี โอ กันหมดนะฮะ โอ้โห หุ้น ไอ พี โอ นี่มันร้ายจริงๆนะครับ จริงๆพีรพัฒน์ กราฟสวยนะครับ ห่อหุ้นไปเล่นพรุ่งนี้ได้นะฮะ พีรพัฒน์ เขาจะแซงทางโค้งที่ห้านาทีสุดท้ายหรือเปล่านะครับ มาดูกันนะฮะ แซงทางโค้งนะครับ พีรพัฒน์ พีรพัฒน์ เอาละฮะ รวม หนึ่งจุดศูนย์สอง ไปแล้วนะครับ อีกเจ็ดนาทีตลาดปิดนะฮะ หนึ่งจุดศูนย์สาม ไปแล้วครับ หนึ่งจุดศูนย์สาม ไปแล้ว ไปแต่ไม่ยันนะครับ หนึ่งจุดศูนย์สาม ไม่ยันนะฮะ อ๋อ อ่า ยันแล้วฮะ หนึ่งจุดศูนย์สาม อ้าว โดนตบอีกแล้วครับ โดนตบ กลับมาบิดนะฮะ หนึ่งจุดศูนย์สาม มีการเทคกันเกิดขึ้นนะครับ หนึ่งจุดศูนย์สาม ยันบิดแล้วนะฮะ ศูนย์สี่ไปแล้วครับ โอ้โห ศูนย์สี่ศูนย์ห้าไปแล้วฮะ ศูนย์หกไปแล้ว ศูนย์เจ็ดว่าไงฮะ ศูนย์เจ็ดรออะไรก็ไปเหมือนกัน ศูนย์แปดไปอีกแล้ว ศูนย์เก้าครับผม โอ้โห PRAPAT นะฮะ โอเค ตรงนี้ก็ ตื้อแล้วครับ ตื้อแล้ว ศูนย์แปด หนึ่งจุดศูนย์เก้า ตื้อแล้ว แล้วจะไปต่อหรือเปล่า หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์ หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์ ว่ายังไงฮะ โอ้โห ตื้อนะครับ ตื้อ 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 อืมหืม โอเคนะครับ ตลาดเหลืออีกห้านาทีจะปิดนะฮะ แต่มาตื้อตรงนี้แล้วครับ ก็เป็นอันว่า ยินดีกับผู้ชนะ เป็นกำลังใจให้กับผู้แพ้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังนะฮะ ติดตามกันไว้ด้วยนะครับ จะไม่ได้ จะได้ไม่พลาดหุ้นซิ่งซิ่งมันๆอย่างนี้นะฮะ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ คำเตือน การลงทุนมีความเสี่ยง โปรดศึกษาหาความรู้ก่อนการลงทุนนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามจะได้ไม่พลาดหุ้นซิ่งมันๆนะครับ DEEN SCALPER ผู้ชนะบอกทำได้ต้องฝ่าฟัน ผู้แพ้บอกเลิกฝันมันยากไป